ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Subnautica Below Zero นะครับใน EP ที่ 7 นะครับใน EP นี้เรา ก็มีความตั้งใจว่าจะไปสำรวจ สัญญาณเอเลี่ยนนะครับที่มีอยู่2ที่นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะสำรวจครบทั้ง2ที่ไหมนะ เพราะว่าเดี๋ยว พอตัดทำคลิปแล้วเดี๋ยวมันอาจจะยาวเกินไปนะ ก็เลยจะค่อยๆทำนะ ส่วนก่อนหน้านี้นะครับผมได้ไปทำการ ฟาร์มนอกรอบมานะครับก็สิ่งที่ได้มาใหม่ก็จะมี <coughs> เครื่องกรองน้ำนะครับอันนี้เครื่องกรองน้ำก็ได้จาก การไปสำรวจซากยานมานะครับแล้วก็ได้ตู้ปลาใหญ่นะตู้ปลาขนาดใหญ่ ได้ตู้ปลาขนาดใหญ่มาแล้วก็ได้ เครื่องผลิตไฟฟ้าปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่ต่อแต่เดี๋ยว น่าจะต้องเอาน้ำไปช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวเราเอา ปลาในตู้มาทำน้ำเพิ่มนะ เอาปลาในตู้มาทำน้ำนะเพราะว่าอันนี้เราสร้างฐานเพิ่มมา2ที่นะโอ้ย อะไรมัน <laughs> จะหยิบปลาแม่งออกมาข้างนอกเฉยเลยนะ เอาปลาไปสัก2ตัวนะ คือว่า ตรงโซนที่เราอยู่ตรงนี้มันมีปัญหาเรื่องน้ำนะ เราก็เลยต้อง ทำน้ำเพิ่มมานะ ตรงนี้เราจะเป็นโซนบ้านหลังที่2เดี๋ยวเราค่อยกลับไปสร้างของเพิ่มนะ โอเค ต่อไป ที่เราจะไปสำรวจกัน อาจจะเป็น จุดนี้ก่อนก็ได้นะจุดไหนสักจุดหนึ่งก่อนนั่นแหละ เพราะมันมี2จุดนะ เดี๋ยวเราดูก่อนน่าจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะใกล้ๆบ้านตอนแรกที่เราเจอนะที่เป็นเสียงตึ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 งอะไรสักอย่าง นี่นะตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เนี่ย อันนั้นมันอยู่ทิศเหนือนะมันต้องไปทางทิศเหนือ นี่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้700อ่ะ เอ๊ะ มีอันไหน เดี๋ยวลองเลือกสีดูนะ เป็นสีส้มกับอันนี้เป็นสีเขียวดู แล้วมันมีอันเดียวมันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า สีแดงนะ มันเป็นสีเหลือง สีฟ้า เหมือนมันจะเป็นสัญญาณเดียวกันนะแต่ทำไมมันขึ้นมาซ้อนกันซ้อนกันเพื่อ โอเคมันคืออันเดียวกันนะสรุปแล้วมันคืออันเดียวกัน มันคืออันเดียวกันนะ <coughs> คิดว่าน่าจะต้องลงมาทางนี้นะ จะมีทั่วปลาฉลามก้าวร้าวก้าวร้าวหน่อยนะแถวๆนี้ มันก็จะเก้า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 ล้าวแบบเนี้ยมันจะเก้าเก้าล้าวแบบเนี้ยนะแต่ว่ามันไม่ได้อึดทนอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นซีทักธรรมดานะ ตรงนี้ที่เราเคยลงมาเจอกันแล้วนะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของมันก็ได้นะ นี่ไงที่เป็นสัญญาณเสียงตึ๊ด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 ช่วงแรกๆนะ คิดว่าต้องไปตามโพรงเลยนะ ก็สว่างพอสมควรก็ไม่น่าจะต้องเปิดไฟ และดูสลับซับซ้อนนะ <laughs> อาจจะงงได้นะ ดูแล้ว เหมือนมันจะนำทางเรามานะ เจอแล้วนะสัญญาณ ด้านล่างด้านข้างไม่มีอะไร เราจะลองเข้าไปข้างในดู ยานขับเข้าไปไม่ได้นะ ดื่มน้ำสักนิดจิตแจ่มใสซัดขวดใหญ่เลยละกัน <coughs>
Sanctuary power critical.
Hello? Is someone there?
In a manner of speaking, we're running out of time.
คือไอ้เหี้ยนี่มันกัดหรือเปล่า น่าจะไม่กัดนะ
What is all this?
Seeking emergency storage medium.
I can help you better if you show yourself.
If we could show ourselves, we would not need storage.
You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect?
Storage medium identified.
We will be lost unless we find a new host. Can you help?
Can you use my PDA for storage?
You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal.
Alterra? No, my equipment is, borrowed.
It will have to do.
เหมือนว่ามันจะเข้ามาที่ความทรงจำของอุปกรณ์เราหรือเปล่า อยู่แบบ ถ้าไม่กระโดดก็จะขึ้นไม่ได้เหรอ ไม่น่าจะใช่ อ๋อมันก็วนเข้ามาได้นะ มันก็วนลอดใต้สะพานมาได้นะสะพานมันขาด โอ้โห ไอรอนคิวเพียบเลยนะ มันสามารถเอาไปทำคลังต่างมิติได้นะ <laughs> คลังต่างมิติ มันดึก อุ้ย
How long have you been stored?
Longer than hoped.
Warning. Sanctuary power critical.
Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete.
Yes, okay. Hurrying.
The Cube
Storage medium accepted. Brace for transfer.
Brace? Ah! Ah! What's happening?
Transferring.
Oh.
Transfer complete.
How do you feel?
Why do you sound like you're inside my head?
The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex.
You are in my head? I offered you my PDA! Get out!
Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components?
My mind is not a component.
You sound angry. We will allow you a moment to process.
Don't you go silent on me. Hello? This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. It's not happening.
<laughs> ไอสัตว์สรุป เอากูเป็นที่เก็บไอ้นี่เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย ที่นี่ก็มีแค่นี้เหรอ อ๋อมีแค่นี้ก็แค่นี้ โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
We understand this arrangement is undesirable to you.
You're not real. Go away.
To go, we require a suitable body for transfer.
Why do you keep saying we? How many of you are there?
One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct.
Why don't you start by telling me who you are?
You may append your seed code to my species designation. Please call me Al-An.
My whole life I've been dying to meet a sapient, spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan?
Is it insufficient?
No, it's fine. It's perfect. Where are you from, Alan?
Your kind calls us architects.
The precursor race? But what are you doing here?
That is a long story. Perhaps you would prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer.
Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head?
I have added the information to your databank. You will need to find the necessary components.
Any idea where I can find them?
It is unclear. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates.
<sighs>
โอ้โหไม่เจอกันนานอยู่กันเต็มบ้านเลย ไม่เจอกันนานนะอยู่กันเต็มบ้านเลย ไข่ใหญ่ซะด้วยนะดับไว้ สามารถทำน้ำได้แบบ อลังการงานสร้างแล้วนะ สมกับเป็นตู้ปลาใหญ่ ปลาเต็ม โอเค ตอนนี้เราจะไปไหนเรามีคัตเตอร์แล้วนะ เรามี laser cutter นะมันจะมี เหมือนฐาน robotic นะที่มันจะมีแบบ ที่เราต้องไปตัดนู่นตัดนี่นะ อาหารน้ำน่าจะเพียงพออยู่ มันจะมีอุโมงค์ที่เราเคยลงไปตายนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองหาดูว่าเราจะหาเจอไหม ไอ้เหี้ยเราจะหลงไหมเนี่ยไปไหนกันเนี่ย มันก็มุดเข้ามาใต้น้ำแข็งนะ <laughs> ไปเรื่อยนะไปเรื่อยนะ งงนะงงงคือ กูไปทางไหน อันนี้อะไร มีแร่เฮ้ยโอ้โหแม่เหล็กของขาด ของขาดนะของขาด นี่คือ ใช้ laser cutter ตัดนะ อ๋อมันจะปล่อยออกซิเจนออกมานะ ไหนวะไหนออกซิเจน อ๋อ อะไร จะสู้กับกูในน้ำเหรอเนี่ย ในน้ำอะกูไม่กลัวหรอกนะ ในน้ำอะกูโคตรโหดเลยละกูจะบอกให้ บอกแล้วในน้ำกูนะโคตรโหด อันนี้มันตัวอะไรวะ อ๋อเพนกวิน ในน้ำนี่กูโหดมากนะขอบอก มาดูซิมันคือตรงไหน
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
มันคือตรงไหนวะเนี่ย
I have determined the location of some important technology. I implore you to investigate.
Will this help us build you a body?
I do not know what we will find. I just know it is important.
Signal location uploaded to PDA.
เจอสถานที่ใหม่นะ <laughs> โอ้โหเจอซากมอไซค์ ครบแล้วมั้งเนี่ย เอาไอ้ตัวน้อยกลับมาบ้านด้วยนะ <laughs> โอ้มันคือไข่ตัวนี้นะ เพนกวินเราทิ้งไว้ในนี้ได้ไหม <laughs> เอากระดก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  ทิ้งไข่ปลาหมึกไว้ด้วย เอาให้มัวไปหมดนะไข่ปลาหมึกไอ้เหี้ยตายไปเนี่ย น้ำแล้วแบบโอ้โหเพียบเลย เอาพวกมันออกไปมั่งนะ3 ตัวนะ เยอะจังเลย โอเคครับก็เดี๋ยว มีโชว์ในนี้ไหมนี่ไง เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่นี่กันนะ X3J เนี่ย <laughs> Artifact X3J เนี่ย โอเคนะ พวกนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ปิดไป ปิดไปปิดไป ซากเรือเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บบีคอนคืนนะเพราะว่า ตรงบ้านหลังที่2เรามันอยู่ใกล้บีคอนมากเลยนะ โอเค เอาละ สำหรับใน EP นี้เดี๋ยวก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมต้องไปหาข้อมูลนิดหน่อยเพื่อในการเอาหนัง ทำชุดกันหนาวนะ แล้วอาจจะไปสร้างฐานที่ โซน บนเกาะน้ำแข็งนะเพราะว่ายังงงๆอยู่เลย เยอะไปหมดนะหลายที่ที่ต้องทำนะ เอาละครับก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ thank you for watch นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับผม